สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดนะครับอาเดรียง ราบิโอได้ออกมาพูดนะครับ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเดินทางมายังประเทศอังกฤษนะครับสำหรับอาเดรียง ราบิโอนะครับหลังๆก็ตกเป็นข่าวกับแมนยูอย่างหนักเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่ายังไม่สามารถตกลงค่าเหนื่อยกันได้นะครับดูเหมือนว่าราบิโอนั้นต้องการค่าเหนื่อยระดับที่ 170,000 ปอนด์จนถึง 200,000 ปอนด์เลยนะครับล่าสุดนะครับได้มีแฟนบอลนะครับโพสต์คลิปลงใน TikTok นะครับซึ่งในคลิปนี้มันเป็นการพูดคุยระหว่างอาเดรียง ราบิโอกับแฟนบอลนะครับแฟนบอลก็ได้พูดประมาณว่าตอนนี้เขาอยู่กับอาเดรียง ราบิโอที่สโมสรจูเวนตุสแต่เขากำลังจะเดินทางไปยังประเทศอังกฤษขอให้คุณโชคดีราบิโอและราบิโอนะครับก็ได้มาตอบด้วยคำว่าขอบคุณครับลาก่อนนั่นก็หมายความว่านะครับราบิโอเดินทางมาที่อังกฤษอย่างแน่นอนตอนนี้ก็ไม่มีสโมสรไหนครับที่ตกเป็นข่าวกับราบิโอนะครับนอกจากสโมสรแมนยูนะครับโดยปัจจุบันนะครับอาเดรียง ราบิโออายุ 27 ปีแล้วครับโดยเขาย้ายมาจากจูเวนตุสในปี 2019 จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแบบฟรีๆนะครับซึ่งปารีสเนี่ยไม่ต่อสัญญาของเขาและพฤติกรรมของเอเจนต์กับเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยถูกปล่อยออกมาแบบฟรีๆนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย